สวัสดีครับ สวัสดีครับผม โอ้โห ดูหมอกดีครับผม บรรยากาศ โอ้ย มันน่านอนแล้วมันน่าทำข้าวเนี่ย โอ้โห ฝั่งนี้ข้าวเหลืองแล้วทุกคน โอ้โห สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนเลยครับ โอ้โห ฝั่งนี้ข้าวเหลืองแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปเกี่ยวข้าวนะคลิปนี้นะครับ เกี่ยวข้าวกัน รถเกี่ยวเราอยู่นู่นนะ แล้วผมมาเกิดอะไรตรงนี้ก็ไม่รู้นี่ โอ้ย รถเกี่ยวเราอยู่นู่นไกลเลยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเกี่ยวข้าวนะครับ โอ้ ดูฟางดิทุกคน <laughs> ฟางเต็มเลย ในคลิปนี้เราจะเกี่ยวข้าว โอ้ ถ้าเราไม่อันนี้มันจะไม่เกิดนะครับ ถ้าเราไถไม่เสร็จมันจะไม่เกิด โอ้ เป็นการทดลองใหม่นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวเราจะเกี่ยวข้าวในคลิปนี้นะทุกคนนะ ก็ เดี๋ยวรับชมกันไปด้วยกันเลยแล้วกันละครับ ก็เดี๋ยวเกี่ยวข้าวแปลงนี้ให้มันเสร็จนะครับ ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่าแล้วกันนะครับ แม่เดี๋ยว เสียงมันจะดังเกินไป <laughs> เสียงมันจะดังเกินไปแล้วนะครับ โอเค เราจะเกี่ยวข้าวนะครับคลิปนี้ แวบโอเค ถอย ถอย ไม่รู้จะเสร็จ นานแค่ไหนนะ <laughs> โอเค ก็เกี่ยวไปเรื่อยๆครับนะ ก็ นานพอสมควรอยู่แปลงนี้ แปลงหนึ่งก็นานพอสมควรนะครับ เกี่ยวข้าวเนี่ย ดูดิ ใหญ่พอสมควรนะ ขนาดผมปลูกผมจะใช้เวลานานมากแล้ว <laughs> ปลูกใช้เวลาอย่างนานเลยนะครับนี่ ถ้าเกี่ยวเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ ฤดูการเกี่ยวข้าวเราก็ต้องเกี่ยวนะครับ เดี๋ยวพาตีหนูด้วยครับ เดี๋ยวพาตีหนูด้วย โอ้โห น่าจะได้เงินเยอะเลย แปลงนี้นะครับ น่าจะผลผลิตเยอะพอสมควรเลยนะครับ เราก็ต้อง จัดการเกี่ยวนะครับ เดี๋ยวฝั่งนู้น ถ้าฝั่งนู้นก็เริ่มเหลืองแล้ว เกี่ยวฝั่งนี้เสร็จปุ๊บก็ไปเกี่ยวฝั่งนู้นต่อเลยนะครับ มันจะได้ ถ้าไม่เกี่ยวไม่ โอ้โห เกี่ยวไม่ทัน เหลืองแห้งตายนะครับ ผมเคย <laughs> นะครับ เคยทำฟาร์มแล้วเกี่ยวไม่ทันนะครับ แห้งตายนะครับ เราจะไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาดนะ ตอนนี้ตังค์เรามี 24,000 นะครับ น้อยมาก <laughs> ทำฟาร์มที่อะไร มีตังค์ 24,000 นี่ มันต้องมีสักล้านแล้ววันนี้นะครับ นะครับ นี่ ก็เกี่ยวไปนะครับ ผมจะเกี่ยวไปเรื่อยๆแบบนี้แหละนะครับ เกี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ฤดูการเกี่ยวข้าวแล้วนะครับผมฝั่งนู้นไม่ใช่นาเรานะครับ ฝั่งนู้นไม่ใช่นาเรา ตรงนี้นะครับ ที่เป็นนาเรา เราก็จะเกี่ยวของเราตรงนี้นะครับ กว่าจะเต็มนะครับ กว่าจะเต็ม ใช้เวลานานมากเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับ เราก็จะเกี่ยวแบบสมจริงเนี่ย เอาแบบสมจริงไปเลยนะครับ เกี่ยวแบบไปเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวแบบไปเรื่อยๆเลยครับ สมจริง สมจริง นี่ สมจริง สมจังนะครับ สมจริง ดูการบังคับพวงมาลัยนะ สมจริง สมจังนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ ดูการบังคับพวงมาลัยของผมนะครับ เอาถอย ถอย ถอยสักหน่อยก็ได้ โอเค ไป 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 โอ้ อันนี้เพิ่งรอยที่ 2 เองทุกคน <laughs> แล้วคิดดูมีกี่รอยเนี่ย คิดดูดิ โอ้นานพอสมควรนะนานมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะจ้างคนเกี่ยวแล้วก็ผมจะไป อัดฟางนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปดูดฟางนะครับเดี๋ยวผมขอเกี่ยวสัก 200-300 ก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะไปจ้างคนดูด ผมจะจ้างคนเกี่ยวแล้วผมจะไปดูดฟางนะครับดูดฟางไปขายนะครับ โอเคมาเดี๋ยวจ้างคนเลยแล้วกันนะครับ ก็ผมจะมาดูดฟางนะครับทุกคนนี่รถดูดฟางเราอยู่นี้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าดูดฟางแล้วมันจะเอาไปขายตรงไหนได้ผมก็ลืมเหมือนกันนะครับ ผมลืมอ่ะทุกคนเดี๋ยว มึงทำไมไม่ดูดให้กูล่ะ <laughs> ทำไมไม่ดูดล่ะลูกพี่ดูดน้อยโอเค นะครับเราก็จะขับรถดูดฟางนะครับทุกคน ดูดฟางดูดฟาง ดูดฟางไปขายนะครับขายได้หรือเปล่าวะ น่าจะได้อยู่มั้ง เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยทำไมมันเกี่ยวแบบนี้อ่ะ เดี๋ยวก็หักเงินเดือนซะเลยนี่ <laughs> ทำไมมันเกี่ยวงั้นอ่ะทุกคน เกี่ยวอย่างนี้ทำไมอ่ะลูกพี่โอ้ยให้ตายเถอะ เกี่ยวดีๆหน่อยโอ้ตายแล้ว เกี่ยวดีๆหน่อยดิพี่ โอเคเดี๋ยวรอพี่แกกลับรถก่อนนะครับ แกใจเย็นซะเหลือเกินนะครับ ตังผมก็โดนหักไปเรื่อยๆเอา พี่แกใจเย็นไปถึงไหนเอา ปากเกี่ยวก็ไม่ปิดเอา เอาก็ว่ากันไปนะครับก็ว่ากันไป ไป เราก็จะทำหน้าที่ของเราไปเรื่อยๆนะครับ โอเคผมก็จะดูดฟางของผมไปเรื่อยๆนะครับ อะไรวะเนี่ย ดูดฟางของผมไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคถอยนะครับ เนี่ยผมก็จะดูดของผมไปเรื่อยๆนะครับผม ดูดฟางเดี๋ยวผมทดลองเอาไปขายดูก่อนนะทุกคนนะว่ามันจะขายได้หรือเปล่านะผมทดลองไปขายดูก่อน มันตอนนี้มีนิดนึงนะครับเดี๋ยวเอาทดลองไปขายสักร้านหนึ่งเนาะ ร้านฝั่งไหนฝั่งนู้นก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองเอารถเอาฟางไปขายนะอันนั้นก็ปล่อยมันเกี่ยวไปนะครับ ถ้า ขายได้ก็ขายนะครับ ขายไม่ได้ก็ ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวดูก่อนนะมันผมขายได้ผมเคยขาย มันขายได้อยู่นะเดี๋ยวดูตรงที่ข้าวสูงๆก่อน ข้าวราคาสูงๆนะครับ ก็มี573เนี่ยไอ้สูงเนี่ย ตรงไหนวะอ๋อซ้ายขวาหน้าหลัง อ๋อซ้าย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 เฮ้ยเดี๋ยวจะเลี้ยวไปทำไมเนี่ย ฮะจะเลี้ยวไปทำฝั่งนี้ทำไมโอ้ตายแล้ว ด้านหลังครับผมด้านหลังด้านหลังด้านหลัง ไม่นู่นนะไกลๆนู่นนะครับ โอ้ทางมันแคบครับลูกพี่ หลบผมหน่อยครับนู่นครับเห็นแสงไฟด้านบนนั่นไหมครับนั่นแหละครับตรงนั้นแหละครับ ทดลองอันนี้คือทดลองไปขายนะมันจะขายได้หรือเปล่าผมยังไม่รู้นะครับ คือผมเคยขายมันขายได้อยู่นะ เคยขายอยู่นะครับมันก็ขายได้ตรงนี้ก็ขายได้ไหมใช่หรือเปล่าวะ หรือตรงนี้มันที่รับวัววะตรงนี้มันที่อะไรรับขี้วัวรับซื้อวัวหรือเปล่า นะประมาณนี้ นะแถวแถวนี้นะผมจำไม่ได้แล้ว นะครับนี่เคยมาซื้อแปลงที่ดินตรงนี้ปลูกทำเกษตรกรด้วยครับเนี่ยตรงเนี้ย ผมเคยนะครับ ฝั่งนี้เป็นคืออะไรเฮ้ยอ้อยเหรอเนี่ย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่โอ้นึกว่าอ้อย ไม่นึกว่ามีอ้อยนึกว่าอัปเดตอ้อยมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะขายได้หรือเปล่านะอันนี้เป็นฟางนะครับ ขายไม่ได้ครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราต้อง แคปไว้นะครับขายไม่ได้ครับ เจ็บแล้วกู <laughs> เจ็บแล้วกูขายไม่ได้ชิบหายแล้วซื้อรถดูดฟางมาทำไมเนี่ย ให้ตายเถอะซาร่าโอ้โห ซื้อรถดูดฟางมาทำไมเนี่ย โอ้เจ็บหนักครับผม <laughs> ตายกูซื้อรถดูดฟางมาทำไมเนี่ย มันทำเงินได้ผม เอ๊ะทำไมผมจะจำไม่ได้ว่ามันทำเงินได้นะครับ เอ๊ะน่าจะซื้อรถอะไรที่มันมีประโยชน์มากกว่านี้นะ <laughs> โอ้ยเนาะ ก็ถือว่า เจ็บนิดนึงครับเจ็บนิด <laughs> เจ็บนิดนึงนะ คือขายไม่ได้ครับฟางขายไม่ได้นะเอ๊ะแต่ผมเคยขายอยู่นะ มันจะขายไม่ได้อะ เอ๊ะเคยขายอยู่ มันจะทำไมจะขายไม่ได้โอ้ทุกคน เอ๊ะผมฝัน ไปหรือเปล่าวะ อ๋อมันต้อง ขายตรงไหนวะ ตอนนี้ขับขึ้นเนินมาตรงนี้ก่อนแล้วครับอันนี้เป็นบ้านพักที่เก็บของนะ ตรงนี้ข้าวก็เยอะละอ๋อมันจะมีที่สัญลักษณ์ฟางอยู่นะครับแถวๆนี้ เดี๋ยวผมลองไปจอดดูก่อนว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ไม่ใช่นะครับตรงนี้ไม่ใช่ สัญลักษณ์ฟางอยู่ฝั่งไหนฝั่งนู้นหรือเปล่าวะ ฝั่งไหนฝั่งไหน นี่ไงสัญลักษณ์ฟางเนี่ย คือไม่ได้อะมันต้องเป็นก้อนน่าจะเป็นก้อนอันนี้เป็นหญ้านะครับ อันนี้เป็นวัวยังกูยังไม่ซื้อหรอก เอ๊ะกู โดนไปเอาความคิดมาจากไหนว่าดูดฟางขายได้นะ อันนี้ก็ไม่ได้อีกโอ้โห ให้ตายสรุป ง่ายๆเลยคือ กูเจ็บครับผมนะ เจ็บหนักครับผม <laughs> สรุปง่ายๆคือเจ็บหนักนะครับ อะไรวะเนี่ยฟางมันเอาไปทำอะไรได้เนี่ยทุกคน มันต้องขายได้ทุกคน ฟางแล้วฟางมันจะเอาไปทำอะไรเนี่ย มันขายไม่ได้ผมจะเอามาทำไมมันขายได้ ตายเถอะ กูจะเจ็บขนาดนี้เนี่ยไฟยังสว่างเลยวะ กูจะเจ็บขนาดนี้เนี่ย <laughs> ไม่ตายเลยฟางผมทุกคนเอาไงดีอะ โอ้กูสาเสียดายนะเนี่ยไม่ไถมึงทิ้ง มาทำกับกูแบบนี้เลยเหรอ โอ้มันต้องมีนี่มันต้องมีสักที่ดีที่มันขายได้ใครรู้คอมเมนต์บอกด้วยนะว่าฟางเอาไปทำอะไรนะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตตัดหน้าพี่ยื้อตัดไม่ได้ตัดไม่ได้ตัดไม่ได้ เดี๋ยวก่อนตัดไม่ได้ตัดไม่ได้ เอ้ามันถอยผมก็เดินหน้าสิครับมันถอยผมก็เดินหน้าสิครับ รออะไร <laughs> ไม่ เอ้ยมันขายได้ นะครับ มันขายไม่ได้ผมจะเอามาทำไมนี่มันขายได้นะครับ ผมไปเอาความคิดนี้มาจากไหนเนี่ย เดี๋ยวผมคิดก่อนนะ แล้วมันไว้ดูดหญ้าวะ ไม่ดูดหญ้าไปขายอ๋อน่าจะต้องมีวัวก่อนแล้วกัน หรือเปล่าวะน่าจะต้องมีวัวก่อนนะครับถึงจะเอาฟางไปให้วัวกินหรือเปล่าวะ วัวมันตัวละเท่าไหร่วะ วัวมัน รู้สึกมั่วซะเหลือเกินนะวัวมันตัวละเท่าไหร่วะทุกคน วัวมันตัวละเท่าไหร่วะเดี๋ยวดูก่อนนะครับดูก่อนวัวมันตัวละเท่าไหร่วะ เอ๊ะมันจะแพงสักเท่าไหร่วะวัวเนี่ยฮะวัวมันจะแพงสักเท่าไหร่นะไปดูหน่อยดิ วัวตัวละเท่าไหร่วะ ถ้ามึง20,000อีกจัดเลยนะจัดเลย รู้สึกมันจะไม่มีวัวนะมันถึงก็เลย ให้อาหารไม่ได้นะครับตอนนี้หญ้าผมไม่มีนะผมมีแต่ฟางนะครับ วัวตัวละเท่าไหร่วะเดี๋ยวดูก่อนนะเอ้ยเราไม่มีรถบรรทุกวัววัวตัว 2,000 เอง มันถูกซะเหลือเกินนะ โอ้วัวพ่อพันธุ์ก็มีนะครับวัวตัวแม่ก็มีนะครับวัวนม วัวกินหญ้าวัวกินฟางก็มีนะครับ วัวตัวละ 2,000 เอง มันก็ไม่ยากสักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวลองกดซื้อดูมันจะเป็นยังไง ตัวละสองมันมายังอ่ะไหนอะวัว กูดิซื้อมั่วเลยนั่น เฮ้ยนี่ไงน้องวัวสวัสดีน้องวัวของเรานี่ไงเอาฟางให้วัวกินแล้วนะเมื่อกี้มันเทแล้วใช่ไหม สวัสดีน้องวัว เฮ้ยน้องวัวของเรานะครับนี่เป็นไงล่ะวัวตายแน่นอนมึงมาอยู่ตรงนี้ มันทำไมเทไม่ได้วะโน รู้สึกว่ามันเทไม่ได้นะครับ หญ้าผมไม่มีด้วยสิผมมีแค่ฟางนะครับทุกคนรถอัดฟางผมก็ไม่มีนะครับ น่าจะเป็นฟาง อันนี้ไม่น่าจะเป็นฟางก้อนนะ อาจจะเป็นตอนกลางคืนหรือเปล่าที่มันให้ไม่ได้ คือผมเล่นเกมนี้ไม่เป็นนะทุกคน ผมสารภาพ <laughs> จะพูดทำไมวะเนี่ย เราอาจได้กี่นาทีแล้ววะเนี่ย 12 นาทีแล้ว โอ้ ปวดหัวซะเหลือเกิน โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไป สวัสดีครับน้องวัว น้องวัว น้องวัวของเรานะครับ นี่ สวัสดีครับ เฮ้ย น่ารักชิบหายเลย โอเค เจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ